เนี่ยหลังนี้เลยอาจารย์ กูรู้แล้ว แล้วมันไม่มีตัวเดียวฮะ ไม่ได้มีตัวเดียวเหรอตัวโตลิฟต์มันเยอะนะ เดี๋ยวมึงเจอกู อาจารย์ต้องจัดการมันให้ได้นะ เดี๋ยว ใครมา จะไปดูให้
เฮ้ยหามึงพากูมาทำไมที่นี่เนี่ย แม่ง มืดก็มืด วังเวงก็วังเวงรู้งูแม่งเยอะหรือเปล่า
มึงจะบ่นอะไรนักหนาวะ มาถึงแล้วอ่ะก็ลองเข้าไปดูเผื่อมันจะมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวเว้ย โหลุงตกใจหมดเลย
พวกมึงมาทำอะไรกันที่นี่
ลุงมาก็ดีแล้วผมได้ข่าวมาว่าแถวเนี้ยมันมีบ้านที่เขามาล่าท้าผีกันอ่ะ
ไร้สาระ พวกมึงกลับกันไปเถอะ ที่นี่อ่ะ ไม่ใช่ที่เล่น กลับไปซะ
เฮ้ย พวกมึงกลับกันเถอะลุงขอให้กลับแล้ว
มึงจะป๊อตอะไรนักหนาไว้แปลง มาถึงนี่แล้วอ่ะ ง่ายๆเลยให้ลุงพาไปก็ได้เดินตามลุงเข้าไปไปดิ
เฮ้ย เฮีย ลุงไปไหนวะ
อาจารย์ พวกเราท้าผีมันมา เราหาทางหลบกันก่อนเถอะ ตามฉันมา
อาหารของโปรดคุณซอสมาเต็มเลยนะวันนี้น่ากินไหมนะ น่ากินไหมล่ะมีกะเพราแล้วก็ไก่ทอดของโปรดด้วย ไหนลองสิว่าอร่อยหรือเปล่า
อุ้ย กะเพราก็น่ากินอ่ะเดี๋ยวหนูขอลองกินนะ
กินเลยฝีมือใครให้มันรู้สักบ้าง
อุ้ย
เป็นไง
เค็ม
กินสิไก่ทอดอ่ะ
ดูไก่ทอด ไก่ทอดไม่กินจริงเลย
ไม่เนี่ยแบบนี้มันกรอบๆเลยลองสิ
อืม อร่อยอ่ะ
แล้วกะเพราพี่แน่ใจว่ามันเผ็ดเกินไปไหม
อ้าวลุงอาจทำไมวันนี้กลับมาเร็วคะ เนี่ยวันนี้พี่ซ่อนกลิ่นอะทำกับข้าวไว้เยอะมากเลยลุงอาจมากินกันก่อนเร็ว
ไม่เป็นไร พี่กินมาละ
พี่พาใครมา นี่พี่ไม่คิดจะบอกหนูเลยเหรอ ฮะ
ความสุขของพี่ สมจริง
ทำไมพี่ทำแบบนี้กับหนูอ่ะพี่ไม่คิดจะบอกหนูเลยเหรอพี่พาใครมาทำไมพี่ทำแบบนี้อ่ะ
เรื่องของฉันความสุขของฉัน
แล้วพี่ทำแบบนี้กับหนูฮะทำไมทำแบบนี้กับหนูทำแบบนี้กับหนูได้ยังไงทำแบบนี้
อย่ามากับพี่
ทำไมคิดจะบอกอะไรเหรอทำแบบนี้อ่ะ
อย่ามากับพี่ คนอย่างเธอทำตัวน่าเบื่อดูสภาพเอง ดูให้เป็นบ้าง เป็นแบบนี้ใครอยู่
อย่าทำอะไรพี่สาว
สนใจไหม เอามือออกจากบ้านกูไปกูไม่ให้อยู่ด้วย น่าเบื่อ ไป
ทำไมพี่ไปไล่พวกเขาแบบนั้นล่ะ พี่ไม่สงสารพวกเขาหรอ แล้วพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหนอะ
อย่าไปสนใจมันเลยเรื่องไร้สาระอย่าเอามาใส่สมอง เขาให้สิ่งที่แก้วให้กับพี่ไม่ได้ พี่ก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดก็คือแก้ว พี่ต้องการสิ่งที่เรารอ
อืม ใครโทรมา เบอร์ไม่คุ้นเลยวะ มิจฉาชีพหรือเปล่าวะ อืม ฮัลโหล
สวัสดีค่ะลุงต้น อันนี้พุทธซ้อนพูดนะคะ
อ้าว พุทธซ้อนเหรอ ลุงก็คิดว่าเป็นมิจฉาชีพ เห็นเบอร์แปลกๆ เป็นไงบ้างสบายดีหรือเปล่า แล้วพี่ซ่อนกลิ่นล่ะ
หนูกับพี่ซ่อนกลิ่นสบายดีค่ะ
เออดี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 แล้วโทรหาลุงอ่ะมีอะไรหรือเปล่า
คือหนูกับพี่ซ่อนกลิ่นนะคะ อยากจะขอกลับไปอยู่บ้านพ่อกับแม่สักพักหนึ่งได้ไหมคะลุง
ได้สิลูกได้ได้ได้บ้านนี้ก็ไม่ใช่บ้านใคร มันก็เป็นบ้านของพ่อแม่เองนั่นแหละ จะมาเมื่อไหร่จะมาตอนไหน มาได้ทุกเวลาแหละลูกเอ้ย แต่ถ้ามาอยู่นะก็มาปัดกวาดเช็ดถูนิดหน่อยก็อยู่ได้แล้ว สบาย ดีเหมือนกัน มาอยู่เป็นเพื่อนกันลุงจะได้มีเพื่อนคุย อยู่คนเดียวมันเหงา เออ
อ๋อ โอเคค่ะ
โอเค ยังไงเจอกันลูกนะจะมาเมื่อไหร่ก็มา จ้ะจ้ะสวัสดีจ้ะ
ขอบคุณค่ะลุง
หลานนี่เองคิดว่าใคร
เฮ้ย ไปทำหาอะไรตรงนั้นวะเขาให้มากวาดตรงนี้
กูไม่ได้ทำหาอะไรเว้ย กูกำลังหา ของมีค่าไงเพื่อน เผื่อบางคนเขามาไหว้ญาติเขาเนี่ยทิ้งเงินไว้สัก20 40เราจะได้เก็บเงินน่ะ เอาไปซื้อขนม
กับข้าววัดให้หลวงปู่ให้ไม่พอกินไงวะ
มึงจะกินแต่ข้าววัดไปตลอดชีวิตมึงไง กูอยากกินพิซซ่าเว้ย หรือมึงไม่อยากกิน
เออ กูก็อยาก
อยากก็อยู่เฉย ทำไมคนสมัยนี้มันใจแคบกันจังวะ เวลามาไหว้เนี่ยไม่คิดจะทิ้งเงินทิ้งทองอะไรไว้เลยไงวะ ห่ามเอ้ย อย่าบ่นอย่าบ่น ดีวะไปหาที่อื่นดีกว่า เฮ้ย โอ้โหเหี้ย มึงมายืนอะไรตรงนี้วะ ตกใจหมด
จะหาอีกนานไหมวะ กูหิวข้าว
หิวข้าวอ่ะมึงตะโกนเรียกกูตรงนู้นก็ได้ อีห่ามายืนตรงเนี้ยไม่ให้สู้ไม่เสียงตกใจ ไปไปกินข้าวไปกินข้าวกูก็หิว
เอ้าพุดซ้อนไหวไหมเนี่ย เหงื่อแตกเต็มหน้าหมดแล้ว
ไหวพี่แต่ว่าอีกไกลไหมอะ
อีกนิดเดียวเองอดทนหน่อยนะ
อืม
ใช่ป่ะที่เราเป็นเด็กวัดอะ เงินแต่ละบาทกว่าหลวงตาจะให้อ่ะ20 30เนี่ย ได้แค่นี้มึงก็เก็บไว้อนาคตมึงอยาก่เป็นเด็กวัดตลอดเนี่ยวะ
ใช เปล่ากูต้องเก็บไว้อนาคตเว้ย
บ้านเรามันร้อนนี่วะ
อืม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  อย่างสวยเลยว่า
ไอ้ตุ้ม ขาวโบ๊ะเลย
ใช่ใช่
โอ้ยเหี้ยแต่ยังเด็กอยู่เลย
อืม
อุ้ย
กูไม่ได้หมายถึงเดย์กูหมายถึงอีกคนนึง
เฮ้ย ตุ้มเอางี้ เดี๋ยวมึงเอาอีตัวโตเดี๋ยวอีตัวเล็กกูเอาเอง กูชอบแบนๆ
เออติดยาวดีมึง
มึงก็อย่าใจร้อนดิมึงใจร้อนเดี๋ยวมันก็ติดลอยหน่อยกูว่าไม่น่าเกิน5 ปีแล้วเดี๋ยวมึงก็รอด
กูว่าเป็น10 <laughs> มึง
เดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวไปดูนะ
โอ
เชื่อลูก้บ้านไหนวะนะ
กูก็ไม่รู้อ่ะเพิ่งเคยเห็น
สวยทั้งคู่
อืม
ขาวเนียนจ้ะ
อืมตกถังสีปะวะ
เฮ้ยพี่คุ้นๆว่าเหมือนจะเป็นบ้านหลังนี้เลยอะ
พี่จำได้ไหมเนี่ย
ก็คุ้นอยู่นะ
เฮ้ยนั่นไงลุงต้น
เฮ้ยลุงต้นจริงด้วย
ลุงต้น
ลุงต้น
อ้าวตอนกินพุทธซ้อนมาแล้วเหรอ
เฮ้ยไม่เจอตั้งนาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะเข้ามาเข้ามาเข้าบ้านก่อน
ทำไมบ้านนี้มันดูน่ากลัวยังไงอะพี่
น่ากลัวยังไง เมื่อก่อนแกก็อยู่ที่นี่แหละ บ้านเนี้ยนะมันเป็นบ้านเก่าแก่ของเราตั้งแต่สมัยตายายเราเลยแหละ40-50 ปีที่แล้วนู่นแล้วหลังจากนั้นนะพ่อกับแม่เราก็มาอยู่ที่นี่แหละ
อืม
แต่หลังจากที่พ่อแม่เราเสียอะ พี่กับพี่อัดก็มาอยู่ที่นี่แป๊บหนึ่ง
อืม
แล้วก็ไปทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็เอาแกไปอยู่ด้วยเนี่ยแหละที่กรุงเทพอ่ะ
อืม
กระเตงไปด้วยทุกที่เลย
เวอร์
จริง
มา นี่แหละบ้านของพ่อแม่แก ตั้งแต่พ่อแม่แกตายไปนะก็มีใครมาอยู่ ก็อาจจะสกปรกนิดนึง พอดีมันมีอยู่สองห้อง ห้องเล็ก พุทธซ้อนไปอยู่นะลูกห้องใหญ่ซ่อนกลิ่นเจ้าอยู่ได้แล้วกันนะ เดี๋ยวลุงไปหาที่ดับที่นอนให้ไปทำความสะอาดไป
ขอบคุณค่ะ
จ้าโอเคลูกไปไปไป
ไหนบอกไม่กลัวไง
โอ้
โอ
ก็กลัวสิแบบเนี้ย
้ เบอร์แล้ว
กินข้าวกันลูก เอ้ย แล้วเป็นไงมาไงอะถึงมาอยู่ที่บ้านลุงเนี่ย
ก็พี่ซ่อนกลิ่นกับลุงอัดอะค่ะเขา
อ๋อพอดีบ้านที่กรุงเทพหนูเขา renovate ประมาณ2-3 เดือนนะคะหนูก็เลยถือโอกาสมาพักผ่อนที่บ้านเราด้วยแล้วก็มาเยี่ยมลุงด้วย
ดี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 ลุงอยู่คนเดียวเหงาแต่ซ่อนกลิ่นเนี่ยไม่ได้เจอนานนี่โตขึ้นเยอะนะ
อืม
แล้วก็สวยด้วยนะ ไปไปกินข้าวกินข้าว
กินข้าวเลย
อืม กินเยอะๆนะลูกนะ
อ่ากินเลย
อ่า กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยว จะย้ายกันทำความสะอาดห้องนะไปทำที่หลับที่นอนกันเนาะ
ได้
อืม
อ้าวลุงต้น
เป็นไง ห้องก็สกปรกเลยนะ
ค่ะ
มันนี่คืออยู่มานานก็อย่างเงี้ยแหละ เหนื่อยไหมล่ะ
ก็ ไม่เป็นไรค่ะนิดหน่อยค่ะค่อยๆทำไปค่ะ
มีอะไรให้ลุงช่วยไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูค่อยๆทำได้ค่ะ
อืมอืมนะมีอะไรบอกลุงนะ
ค่ะขอบคุณค่ะลุงต้น
ทำต่อเลยไม่เป็นไร อ่ะมี เดี๋ยวลุงไปเอาให้ เดี๋ยวลุงไปเอาชื่อผมกันนะ
ซ่อนกลิ่น ซ่อนกลิ่น
ลุงทำอะไรอ่ะ ปล่อยปล่อยหนูปล่อยหนู
กูขมหน่อยไม่ได้นี่
ปล่อยปล่อยหนู ปล่อย
เสียงพี่ซ่อนกลิ่นนี่ พี่ซ่อนกลิ่น พี่ซ่อนกลิ่นลุงต้นทำอะไรอ่ะ อย่าทำอะไรพี่ซ่อนกลิ่นนะ ปล่อยพี่ซ่อนกลิ่นนะ
ไอ้เด็กเวร มึงกล้าตีกูเหรอ กล้าตีกู ฮะไอ้เด็กเวร จะร้องทำไม ร้องทำไม เฮียสวยแล้วกู แม่งตรงนี้แหละ
หาย ไอ้ตัวเล็กไม่เท่าไหร่ ไอ้ตัวโตใช่ไหม เหนื่อยชิบหาย
เออเออ
งานวัดบ้านเราโคตรหนุกเลย เองฉายหนังบูด้วย
<laughs> เออเล่นเอากูหัวหมุนแหละ เออ
ใครวะตุ้ม เห็นเขาตะคุ่มตะคุ่มมา
เฮ้ย ไอ้วะ
เนี่ยใครวะ
ไหนไปไหนนะไม่รู้วะ
กลับบ้านนอนดีกว่าตุ้ม
เออเฮ้ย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 
ฮะ
มึงดูอะไรวะขาวขาวอะไรวะน่ะ
เนี่ยคนนี่วะ
เออเฮ้ยมันมานอนตรงนี้วะ
เอ๊ะสงสัยเมาไว้กลับบ้านไม่ได้ใครวะดูดิ
เออ
ใครวะ ไอ้ตุ้ม
ฮะ
ผู้หญิงเว้ย
เออว่ะ
เอ้า มันนอนนี่วะ
เออบ้านช่องไม่กลับเว้ยเฮ้ย
ใครวะเนี่ยเฮ้ย
ใครวะ
โอ้หนูเอ้ย ลูกใครวะไม่กลับบ้านกลับช่องมานอนตรงนี้ไหมวะ
เออ
ฮะ ฮะ
หนู
สงสัยเมาไว้ล่ะไม่ได้สติเรียกไม่ตื่นเนี่ย ใครวะตุ้ม
ไม่รู้ว่ะเฮ้ยมึงดูดิ
ไอ้ตุ้ม กูจำได้แล้ว มึงจำผู้หญิงสองคนที่เราแซวที่วัดได้ป่าวะเมื่อตอนเช้าอะ
เออเออเออใช่ใช่ว่ะ เออเออ
น้อง
ขาวๆน้องนี่ว่ะ
น้อง
เฮ้ย
อะไร
ไม่หายใจแล้ว
โอ้โหเดี๋ยวก็ต่อยให้ต่างเมาเลย
กูก็หายใจ
มึงบ้าเปล่า
ก็กูจับตรงนี้มันยังอยู่ดี
เฮ้ย ไอ้ตุ้ม
ใช่ไหม
เชี่ย หายใจแล้ว
เออ
ฮะ เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
เชี่ย กูไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับกูนะตุ้มมึงคนเดียวเลยไม่เกี่ยวกับกูเลยเชี่ยใครวะ
เฮ้ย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  อะไรของมึงเฮ้ยรอกูด้วยดิ เฮ้ย
หากดอกไม้นี้มันไร้กลิ่น จะยังมีใครไหมต้องการดอกเหี่ยวเฉา ร่วงโรยไร้เสน่หา หากว่าฉันไร้ลมหายใจ เธอจะรักต้องการอยู่ไหม หรือเพียงต้องการกลิ่นกาย ชั่วคราว หรือเพียงต้องการกลิ่น ชั่วคืน